วัวควายของใครนะครับที่กำลังจะขาดแคลนอาหารในช่วงหน้าแล้งนี้นะครับ และเจ้าของต้องการจะหาเมล็ดพันธุ์หญ้าที่ไปปลูกง่ายๆ เกิดง่ายๆ โตไวๆนะครับ ได้เก็บไวๆนะครับ ใช้น้ำน้อยๆนะครับ แนะนำพันธุ์นี้เลยนะครับ ก็คือหญ้าสวีทจัมโบ้นะครับ หญ้าสวีทจัมโบ้เนี่ยใช้เมล็ดอยู่ สี่ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ลักษณะคล้ายๆข้าวโพดข้าวฟ่างนะครับ ปลูกง่ายนะครับ การให้น้ำก็ประหยัดนะครับ ไม่ต้องให้เยอะเหมือนพวกลูซี่กินนีนะครับ ปลูกง่ายเกิดง่ายโตไวโปรตีนนี่ก็ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เราตัดนะครับก็จะได้อีกประมาณ สาม ตอ สอง ตอ สาม ตอนะครับ หลังตัดหลังเก็บเกี่ยวใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำตอที่สอง ตอที่สาม จะขึ้นมานะครับ ถ้าสมมุติว่าหน้านาเราอยากรื้อแปลงทำนาก็ กำจัดไม่ยากนะครับ ก็คือไถพรวนปุ๊บพวกนี้มันก็จะตาย เราก็สามารถทำนาต่อได้นะครับสำหรับใครที่กำลังหาพันธุ์หญ้าไปปลูกช่วงหน้าแล้ง แนะนำหญ้าชนิดนี้เลย เกรียงศักดิ์เมล็ด และท่อนพันธุ์หญ้าขอแนะนำหญ้าสวีทจัมโบ้นะครับ หญ้าสวีทจัมโบ้นะครับ ใช้ สี่ กิโลกรัมต่อไร่ ปลูกง่ายเกิดง่ายโตไวนะ ใช้น้ำน้อยดีแน่นอนนะครับตัวนี้ครับผม